สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของ Rick and Morty ดีกว่านะครับผมทุกคนผมเชื่อเลยว่าหลายๆคนที่ดูช่อง Comic World อยู่เนี่ย ก็คงจะดูการ์ตูน Rick and Morty กันนะครับ ณ ปัจจุบันนี้เองเนี่ยซีซั่นหกก็ได้มาแล้วนะครับผมตอนที่ หนึ่ง ฉายแล้วใน เอช บี โอ Go ก็สามารถไปรับชมกันได้เลย แล้วเดี๋ยวในวันพรุ่งนี้เนี่ยเราจะมาทำคลิปรีวิวกับความรู้สึกหลังดูกันนะครับ ช่วงนี้ซีรีส์เยอะมากจริงๆเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็น Rick and Morty นะครับ House of the Dragon ถูกไหมก็อยู่ใน เอช บี โอ กันทั้งคู่เลยนะครับผมนอกจากนี้เองเนี่ยก็ยังมี She-Hulk ของทาง Marvel มี Sandman ที่เพิ่งมาไปใน Netflix นะครับตรงนี้ผมก็ไล่ดูอยู่นะครับผมยังดูไม่จบ แล้วก็มี Ring of Power ด้วยนะครับ Lord of the Ring จากทาง Amazon นั่นเองครับ เยอะโคตรโคตรและจริงๆมันก็มีอีกหลายๆเรื่องแหละที่ออกมาในตอนนี้แต่แบบดูไม่ทันกันเลยจริงๆนะครับวันนี้ก็เลยเลือก Rick and Morty เนี่ยมาทำคลิปกันซะหน่อยแล้วกันเพราะ Rick and Morty เนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นการ์ตูนโปรดของผมเหมือนกันนะครับผมช่วงนี้ Comic World คงได้ลงคลิปกันเยอะมากๆอย่างแน่นอน โดย Rick and Morty เองเนี่ยนะครับผมก็จะเป็นเรื่องตากับหลานถูกไหม Rick เนี่ยเป็นคุณตาที่เป็นมหาอัจฉริยะนะครับผมแบบว่าเป็นอัจฉริยะอารมณ์แบบว่าอัจฉริยะที่สุดในจักรวาลนะทุกคนให้พูดง่ายๆมันคือโดเรมอนนั่นแหละอารมณ์คล้ายๆโดเรมอนเลยแต่จะเป็นแบบโดเรมอนนิสัยจันไรจันไรนะครับจันไรแบบไม่ใช่แค่จันไรนิดเดียวนะแต่แบบสมมติโดเรมอนเนี่ยอู้โนบิตะชิวๆถูกไหมเราจะคิดว่าจันไรเนี่ยคงจะแบบเต็มร้อยได้สักสิบละมั้งอันนี้ไม่ไม่ลิกนี่คือมาแบบจันไรแบบ ร้อยเต็มร้อยอ่ะคือแบบจันไรสุดๆจริงๆนะครับผมก็ลองไปดูกันได้รับรองว่าทุกคนเนี่ยชอบอย่างแน่นอนนะครับแล้วเรื่องราวในวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดอะไรเกี่ยวกับ Rick and Morty กันเฉลิมฉลองซีซั่นหกนะครับจริงๆแล้วเนี่ย Rick and Morty เนี่ยนะครับผมมีแผนที่จะสร้างต่อไปเรื่อยๆเลยนะครับและณปัจจุบันเองเนี่ยนะครับผมก็ได้เตรียมการสร้างเอาไว้เนี่ยยาวไปถึงซีซั่นแปดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นแฟนคลับ Rick and Morty เนี่ยดีใจรอได้เลยนะเขียนบทเริ่มทำงงทำงานกันเรียบร้อยแล้วสำหรับซีซั่นแปดนอกจากนี้เองทางทีมงานเนี่ยนะครับก็ได้บอกเลยว่า Rick and Morty เนี่ยเราจะทำกันมาให้ได้ชมกันทุกปีเลยนะครับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปก็จะทำยาวๆไปเรื่อยๆเลยนะครับแล้วก็นอกจากนี้เองเนี่ยนะครับผมก็ยังได้มีการออกมาบอกอีกว่าซีรีส์ Rick and Morty เนี่ยไม่ได้จะทำมาให้มันมีจุดจบด้วยซ้ำไปนะครับแต่ตัวของ Justin Roiland กับตัวของ Dan Harmon ผู้ที่เป็นคนสร้าง Rick and Morty ขึ้นมาเนี่ยนะครับก็ได้บอกไว้เลยว่าเขาสามารถสร้าง Rick and Morty ได้เนี่ยไปจนถึงพันตอนเลยนะครับอยากให้โชว์ Rick and Morty เนี่ยมีไปเรื่อยๆมีไปตลอดกาลไปเลยนะครับผมก็อุ่นใจได้เลยนะสำหรับคนที่กลัวว่า Rick and Morty จะจบนะครับผมแต่คิดว่ามันก็คงไม่ได้อยู่ได้เป็นพันตอนหรอกโหมันคงจะยากจริงๆนะมันอาจจะทำได้ก็ได้นะครับผมแต่เอาเป็นว่าณตอนนี้เนี่ยเราไปดูกันดีกว่าว่าซีซั่นหกเนี่ยจะมีอะไรน่าสนใจรอเราอยู่บ้างบอกกันเลยว่าแม่งโคตรฮามันโคตรดี ดีไม่แพ้ซีรีส์ Marvel หรือว่าหนัง Marvel เลยนะครับ หากใครไม่เคยดูเนี่ยก็ไปดูกันได้เลยนะครับผมและนี่ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับที่มาพูดถึง Rick and Morty มารณรงค์มาเชิญชวนให้คนไปดูการ์ตูนโปรดของผมกันนะครับ รับรองว่าสุดเต็ม สิบ ให้ สิบ จริงๆ เรื่องนี้คือแบบเต็ม สิบ ให้ สิบ ไปเลยนะครับ และนี่ก็คือเรื่องราวของ Comic World Daily ในวันนี้ หากท่านผู้ชมอยากได้เรื่องราวไหนหรือว่าอะไรยังไงอีกก็คอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลย ยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อน บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ ขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Comic World Daily นะครับ